สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมป่านพวงศ์ครับผม ข้างหลังเรานี้เป็นอ่า ฉากถ่ายทำภาพยนตร์นะครับผมหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นบางระจันครับผมอาติตา อะไรประมาณนี้ครับผมแล้ววันนี้ ผมมีนัดกับลูกพี่คนหนึ่ง เขาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถ อ่าในบรรยากาศประมาณนี้ผมอยากรู้ว่า เขาเคยเจอผีมาแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันครับผม เขากำลังถ่ายกันอยู่เลยครับผม
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin for the core. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall.
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปเจอรุ่นพี่ดารารุ่นพี่คนหนึ่งนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมปุ๊สุรินทร์นะครับ หรือปุ๊จิรพัฒน์ครับ เป็นนักแสดงอิสระ
อืม อืม
เออ
อยู่ในวงการกี่ปีแล้วครับพี่
โอ้โห อยู่ในวงการเหรอ เกือบยี่สิบปีแล้วครับ
อ๋อ
เข้าวงการเกือบยี่สิบปีแล้ว
ครับโอเค
เมื่อก่อนก็ หาขุดหอยขุดปูอยู่สุรินทร์นั่นแหละครับ
<laughs> พูดภาษาเขมรได้ใช่ไหม
พูดไม่ได้หรอก ผมเป็นคนเทพ ผมไม่ได้เป็นคนสุรินทร์ที่ไหน
อ่าฝากทักทายพี่น้องชาวสุรินทร์เป็นภาษาเขมรนะ
จุงกะแมวบองประโอนกรุบเคลียขมาดปุสุรินทร์เนอะปุสเรนหน่อยเออยังนาก็ส้ม
เออ
ติดตามขมาดพองเนอะโกน คันพญาสุรินทร์ภักดีจังหวางหน่อย
เอ่อผมอยากสัมภาษณ์พี่เรื่องว่าไอ้ประสบการณ์การเจอผีแบบ ตามที่พี่ไปถ่ายละครในที่ต่างๆพี่เคยเจอไหม
ถ้าไปถ่ายละครไม่เคยเจอนะครับ จะเจอแต่เอ่อเวลาไปไปไปพักไปนอนค้างสถานที่ต่างๆรีสอร์ทที่กองละครเขาจัดให้
อ๋อ อ๋อ อืม
ก็ถ้าพูดถึงบรรยากาศที่เราไปก็ปกติก็จะเป็นคน เอ่อไปลามาไหว้จะชอบไหว้เจ้าที่เจ้าทางจะชอบสวดมนต์
อืม
เอ่อทำตามเอ่อที่พ่อแม่เคยสั่งสอนไว้ว่า
อ่า
ถ้าเราไปผิดที่แปลกที่เราก็ต้องเอ่อเคารพบูชาเจ้าของสถานที่
อืม อ่า
ก็ ที่จะเจอก็มีตามรีสอร์ทนี่แหละครับ
อืม
แต่ แต่มันก็เป็นความเชื่อของบุคคลเนาะ
ครับผม
เออบางบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ แต่ผมก็
อ่า
ไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่
อ่าโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผม
ครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังและการรับชม
อ่า
ครับก็เคยเจออยู่เหมือนกับ เสียงแว่วๆเราอยู่คนเดียวแต่เสียงแว่วๆโทรศัพท์ก็ปิด
อ๋อ อืม
หรือไม่ก็บางทีก็ ความเย็นไอเย็นเข้ามา หรือไม่
พี่เปิดแอร์เปล่า
ครับ หรือไม่ก็ได้ยินกลิ่นเออได้ได้ได้กลิ่นธูป
ได้กลิ่นอ๋อ
กลิ่นธูปกลิ่นเทียน
โดยที่เราไม่ได้จุดธูป
โดยที่เราไม่จุดธูป
โอ
ครับ
้
มันเป็นบางบางรีสอร์ทนะ
อ๋อ
ที่ไปแล้วเจอ ก็อาจจะเป็น เจ้าที่เจ้าทางเข้ามาปกปักรักษาเรา
อ๋อคือคิดในแง่ดีว่างั้น <laughs> ปกติพี่สวดมนต์ก่อนนอนใช่ไหมครับหรือไม่
ครับ ครับคิดในแง่ดีไว้ครับ สวดมนต์ครับ ผมสวดอิติปิโส
อืม อืม
อ่าเกินอายุตัวเอง
โอ
ทุก้วัน แล้วก็สวดชินบัญชร
โอ้
ทุกวัน
อืม
ครับ
ปกติพี่เชื่อเรื่องผีไหมถามจริงๆหรือว่าเฉยๆ
ถ้าเชื่อเรื่องผีไหม
หรือว่า
เอาเอาความเป็นจริงนะ
อืม
ห้าสิบห้าสิบ
อ่า
เพราะว่าคนเราไม่สามารถที่จะมองสื่อวิญญาณได้ บางทีเราไปอยู่ณที่แห่งหนึ่ง
อ่า
ประวัติศาสตร์เขาอาจจะมี เขาอาจจะเดินรอบเราก็ได้ แต่เรามองไม่เห็น
อ๋อ
เพราะเราเราไม่ได้มี
อืม
บุญญาธิการพิเศษ
อ๋อไม่เราไม่ได้มีสัมผัส
ที่จะสามารถมองเขา
อ่า
เขาคือร่างกายร่างทิพย์ ถ้าไม่เชื่อก็เป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่า บรรพบุรุษเราก็เคยสั่งสอนมาเคยเสี่ยมสอนมาว่ามันมีจริง
อืม อืม
เราก็ยุคใหม่แล้ว แต่เราก็ไม่เคยทิ้ง
อ่าเอาที่ประสบการณ์ที่พี่แบบ อันเนี้ยผีแน่ๆเลยแบบยังไงมา
ผีแน่ๆ
ใกล้เคียงที่สุดเลยแบบมาเป็นแบบกลิ่นเฮ้ยนั่งอยู่เฉยๆก็มีกลิ่นอะไรประมาณนี้หรือว่าแบบ อยู่ๆก็มีเสียงแบบตุ๊บอะไรประมาณนั้นน่ะที่แบบใกล้เคียงที่สุดหรือนอนๆอยู่เหมือนโดนผีอำอะไรประมาณนี้เคย
อ่าเรื่องนอน
เคยเคยเคยไหม
เรื่องนอนหลับมี
อืม
ก็เหมือนโดนผีอำ
อ๋อ
ก็คือเราเรารู้ว่าเขามาค่อมเราอยู่
อ่าฮะ
เราไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เราก็สวดมนต์
อืม อันนี้คือนอนตามรีสอร์ทใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
สวดมนต์เขามานั่งทับเหมือนเงาดำๆมานั่งทับ
อืม
แต่ในความรู้สึกตอนนั้นเราหลับนะ
อ่าฮะ
แต่เรามารู้ตัวตอนที่เราสวดมนต์สวดแล้วก็ไม่มีไม่มีเสียงออกอะไรเลย
อ๋อ
แต่อู้อู้อู้อย่างนี้ คือไม่ได้เป็นลักษณะคำที่ว่าจะรู้ว่าเราพูดอะไรแต่ในใจที่เรารู้เรารู้สึก
อืม อืม
เราเราสวดมนต์อยู่ คือจะขอแผ่บุญส่วนกุศลให้เขา
อ่า อ๋อแล้วเขาก็หายไปเลยใช่ไหม
ครับ เขาก็หายไปสักพักเขาก็หายไป
อ๋อ
พูดแล้วขนลุก
อ๋อ <laughs> เอาเอาอย่างนี้พี่ฝากถึงไอ้คนที่ดูคลิปหรือคนทางบ้านว่าเวลาเราเจอเรื่องแบบนี้เราจะต้องแก้ไขสถานการณ์ยังไง
อ๋อครับ
เออหรือว่าต้องมีสติยังไงอะไรประมาณนี้
ก็ ครับ ก็ก็ ก็ทุกอย่างก็ต้องมีสติอะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่บางที่อะเราเราไม่รู้ว่าเอ่อที่มาที่ไปที่สถานที่ที่เราไปพักหรือที่เราไปทำงานน่ะ
อือฮึ
เอ่อมัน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 มีประวัติประวัติมาเป็นมายังไงมั่ง
อืม
ก็ไปถึงที่ก็กราบไหว้สถานที่เขาซะเจ้าที่
อ๋อ อืม
เอ่อเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น
อืมไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะบางทีเออ
ครับไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
เออ
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังครับ
เออ ท้ายคลิปผมขออนุญาตพี่ฝากผลงานครับวันนี้มาถ่ายเรื่องอะไรครับผม
เอ่อวันนี้มาถ่ายเรื่องหุบพญาเสือครับ
เล่นเป็น
เล่นเป็นแบล็คครับ
โอ
เอ่อหุบพญาเสือช่องเจ็ดนะครับ
้ ครับผม
กดสามสิบห้าครับกำกับโดยพี่เอกรังสีโรจน์ครับเขียนบทเองครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณพี่ปุ๊ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ